สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่เวลานี้ กำลังออกมาปั่นป่วนนะครับจากกรณีที่ศาลนั้นเนี่ยนะครับไม่ให้ประกันตัวหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราว7จำเลยที่ อยู่ในเรือนจำนะครับโดยเฉพาะทางด้านเพนกวินพริชชิวารักษ์แล้วก็รุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลเนี่ยนะครับ แม้ว่ามีการยื่นขอ ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนหน้านี้เนี่ย9ครั้งแล้วก็ครั้งที่10เนี่ยนะครับปรากฏว่าศาลนั้นก็มีการ นัดไต่สวนในวันที่6พฤษภาคม2564นะครับแต่ว่าความวุ่นวายนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อวันที่29เมษายน2564เนี่ยปรากฏว่าเบญจาอปันพร้อมกับพวกนั้นเนี่ยนะครับไปป่วนที่ศาลคุณผู้ชมไปมีการโปรยรายชื่อตะโกนนะต่อว่าต่อขานบรรดาผู้พิพากษาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแล้วมากไปกว่านั้นปรากฏว่าคนเหล่านี้แล้วก็แนวร่วมนั้นเนี่ยนะครับได้มาปลุกปั่นบนโลกออนไลน์โดยการไปล่ารายชื่อเนี่ยนะฮะผู้พิพากษา ผู้ที่บอกว่าเป็นคนไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวชั่วคราว7จำเลยเนี่ยนะครับ แค่นั้นไม่พอคุณผู้ชมมีการไป สืบค้นนะครับว่าบ้านอยู่ที่ไหน ลูกเต้าเนี่ยนะครับเป็นใครมีความเกี่ยวโยงมีความสัมพันธ์กับใครบ้างแล้วเอามาเปิดเผยในที่สาธารณะ หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืนของวันที่2พฤษภาคม 2564เนี่ยปรากฏว่ากลุ่มรีเดมนะครับก็ไปบริเวณศาลอาญาอีกรอบหนึ่งคราวนี้ไปเนี่ยนะครับก็มีการเอาภาพของผู้พิพากษาเนี่ยไปติดนะครับแล้วก็มีการปราศัยมีการต่อว่านะครับมีการใช้คำหยาบด่าทอ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนเจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการไปสลายการชุมนุมเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นเลยคุณผู้ชม เรายังไม่เห็นเลยคือองค์กรที่ชื่อว่า Amnesty International นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยออกมาเรียกร้องเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องของสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับให้ปล่อยตัวคนนั้นให้ปล่อยตัวคนนี้อย่ากระทำกับคนนั้นอย่ากระทำกับคนนี้โดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยเนี่ยนะคุณผู้ชมออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเช่นเคยไปเรียกร้องให้ปล่อยตัวพริชชีวารักษ์ให้ไปดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมคนที่เป็นผู้พิพากษากำลังถูกคุกคามกำลังถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง พร้อมกับครอบครัวเนี่ยนะ องค์กรแห่งนี้เงียบเหมือนเป่าสากฮะ เงียบเหมือนเป่าสากปิดปากไม่ออกมาพูดอะไรแม้แต่น้อยแบบนี้แหละครับสังคมไทยเขาถึงสงสัยว่าองค์กรแห่งนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ขึ้นมาเพื่อที่จะ บั่นทอนนะกัดเซาะกฎหมายของประเทศไทยทำลายความน่าเชื่อถือของข้อกฎหมายแล้วสถาบันสำคัญสำคัญของประเทศไทยใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่เวลานี้เนี่ยนะฮะ นางปิยนุชเนี่ยนะครับนางสาวปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการแอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องมีการออกแถลงการ นะฮะออกแถลงการ กล่าว นะครับประณามผู้ชุมนุมที่ไปดำเนินการนะครับ บริเวณหน้าศาลอาญาบริเวณพื้นที่ของศาลอาญาตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2564 และวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ปล่อยไว้แบบนี้ได้อย่างไรเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วเวลาแบบนี้ล่ะครับคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหนทำไมไม่ดำเนินการเรียกร้องนะครับให้บุคคลเหล่านี้หยุดการกระทำอันที่ไป ลิดรอนสิทธิเสรีภาพรวมถึงก้าวล่วงก้าวก่ายสถาบันศาล ทำไมถึงไม่ออกมาหรือเป็นเพราะว่าพวกคุณเห็นรู้ด้วยกันหรือไม่อย่างไรถึงนิ่งเฉยนิ่งเงียบอยู่แบบนี้สังคมกำลังสงสัยครับ